สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันอังคารที่ 25 มีนาคม 2568 แรม 12 ค่ำเดือน 4 ปีมะโรงวันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ท่านใดสนใจจะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคล ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่ดูศาสตร์แห่งตัวเลขดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวย นะครับ ก็ ดูรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะ เดี๋ยวก็จะมีขึ้นคุณก็ดูเอาแล้วก็แคปไป นะครับ วันนี้วันอังคารมีกำลังเท่ากับ 8 พระพุทธรูปปางประจำของวันอังคารก็คือพระนอนปางไสยาสน์ นอนลืมตานะครับ นอนลืมตา นะ ถ้าปีนั้น8 ปีเข้าเนี่ยโอ้โห เป็นบาปประเคราะห์ ตลอด8ปีมันจะทำให้คุณเนี่ย ร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มอารมณ์มักขึ้นขึ้นลงลง นะ ตอนนี้ลูกศิษย์ของอาจารย์หลายคนก็เป็นอยู่นะ เขา หงุดหงิดงุนง่านเหมือนวัยทองอะไรก็ไม่รู้ นะแต่บางคนอาจจะไปอยู่ที่ดีก็ได้ไปอยู่สุขเคราะห์ก็มีความสุขดี นะ บทสวดก็ติหังจะโตโลทีนัง ถ้าคุณก็สวดแปดจบเป็นมงคล มาพูดถึงดวงชะตาทางขวามือดวงป้อยหยี่สีเถียวในฐานวันเป็นปีเกียง เจี๊ยใช้ นะครับ แล้วก็เป็นวัน กุยจี นะธาตุน้ำดวงชะตาในวันนี้ธาตุน้ำราศีบนเทียงกังฟ้าบอกว่าวันนี้ธาตุน้ำมีกำลังครับ มีกำลังเพราะฉะนั้นใส่สีฟ้าใครธาตุน้ำใส่สีฟ้าจะพบพรรคพวกเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี นะครับส่วนคน ธาตุไม้ก็จะมีชีวิตชีวามีความสุข นะครับในดวงชะตานะ <coughs> มาพูดถึงความฝัน ฝันบอกไปยัง ฝันแรมอะไรนะ <laughs> อ๋อแรม12ค่ำ เป็นความฝันซึ่งบอกข่าวดีสำหรับอนาคตของผู้ฝัน ใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวดู12ใช่ใช่ใช่โอ้โหบางทีหนูลืมจำไม่ได้ ตาเตอไม่ค่อยดีนะ <coughs> ตาฝ้าฟางไปหมด นะในช่วงนี้ก็ใกล้ ก็คือเทศกาลเชงเม้งแล้ว นะครับเข้าสู่ ประเพณี นะก็จะเริ่มเข้าชุงฮุงก็วันที่20นะก็คือ วันเนี้ยมีนาคม นะ ไปเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ คือถ้าวันเชงเม้งเนี่ยมาพูดถึง ประวัติความเป็นมาเนี่ย นะครับหลายคนที่ทำกันมาโดยตลอดนะ เพื่อแสดงถึงความกตัญญู นะครับต่อบรรพบุรุษ นะคือการทำความสะอาดหลุมศพ นะมันจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของคนจีนนะครับ คือคนจีนนี่มีหลายเผ่าพันธุ์ หลายเชื้อชาติเยอะมาก นะครับ แล้วคุณจะได้เห็นเนี่ย ฮวงจุ้ยสำนักต่างๆก็มีเยอะครับ เทคนิคโน่นนี่นั่น คุณจะได้เห็นว่าจานหล่อแกเนี่ยนะ มันใหญ่มาก บางคนถือใหญ่ใหญ่ใหญ่แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องไปใหญ่ขนาดนั้นหรอก นะครับถ้าใช้จริงๆมันใช้ไม่กี่ช่อง นะ หลายสำนักไง หนึ่งวงรอบ หนึ่งวิชามาวนอีกหนึ่งวิชามา ปุ๊บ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 ครบอยู่ในจาน นะแต่ละสำนัก นะครับที่จริงมันใช้แค่ประมาณเนี่ย มือหนึ่งก็โอเคแล้วเขาเรียกฮวงจุ้ยคนเป็น นะอาจารย์ก็จัดฮวงจุ้ยคนเป็นนะให้คุณเนี่ยมีโชคลาภและความสำเร็จ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคือการเชงเม้งแต่ละที่เนี่ย นะครับจะไม่เหมือนกันนะ มันขึ้นอยู่กับว่า ภายในครอบครัวนะคนในครอบครัวเนี่ยจะตกลงกันว่าเราจะเชงเม้งกันที่ไหน เดือนไหนปีไหนเวลาไหนได้ทุกวันครับ นะคือในศาสตร์ของคนจีนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น24ศาสตร์ นะในศาสตร์นั้นเนี่ยก็จะแบ่งออก เป็นแต่ละเดือน นะครับเดือนหนึ่งก็จะแบ่งออกเป็น2ศาสตร์ นะ ก็คือในฤดูใบไม้ผลิเนี่ยนะคือตั้งแต่ช่วง กุมภามีนาเมษาไป นะครับก็คือตามของคนจีนเนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่หลิบชุง ไปอู่จุ้ย ไปเกงเต็ก ไปชุงฮุง นะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยเริ่มวันที่20นะครับมีนาคม68เนี่ยคุณก็สามารถเริ่มไหว้เชงเม้งได้ นะครับ วันไหว้เชงเม้งเนี่ยที่ดีที่สุด คุณรู้ไหม วันอะไร เป็นวันที่ญาติพี่น้องทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันครบครับ อันนั้นน่ะ คือวันที่ดีที่สุด นะรวมญาติอ่ะ เวลาคุณไปเฝ้าบรรพบุรุษไปพูดคุยกับอากงอาม่า ไปพูดคุยกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายอากิมอากูอาเก๋าเหล่าเก๋าอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างมีความสุข นะครับวันนั้นเนี่ยคุณจำไว้นะคุณจะต้องให้เวลา นะครับคุณจะต้องให้เวลาอยู่กับอากงอาม่าเนี่ยให้มากที่สุด หลายชั่วโมงได้ยิ่งดีอยู่ไปนั่นนะ ไม่ใช่ว่าโอ๊ย มาเพราะเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปตรงนู้นนะไม่กินฉันจะไปนะ360กว่าวันคุณ แค่วันนี้วันเดียวคุณให้อากงอาม่าไม่ได้ก็ แย่แล้วนะ <laughs> แล้ววันอื่นคุณไม่ทำสำคัญนะ แล้วมันเป็นบุญกุศลที่จะหนุนให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะความกตัญญูนะครับ นะ ความกตัญญู โอเคก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ นะไหว้ให้เต็มที่ไปเลยนะครับ ไปคุยกับอากงอาม่านะ ต่อมา มาพูดถึงในเรื่องของ การเสี่ยง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวจะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จสาธุ ใครได้สิงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินในเงินคิดทองในทองรวย มีหลายคนมาพูดว่าทำไมนะงานไม่เข้าติดขัดงานน้อย ก็บอกตั้งแต่ มาหลายครั้งแล้วนะ กระดิ่ง ตั้งแต่ตรุษจีนนะให้คุณเอามาสั่นในห้องทำงานคุณ สั่น สั่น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 ให้ทั่ว นะเดี๋ยวโชคลาภความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณเอง นะครับให้คุณทำทุกวัน เริ่มต้นทำงานคุณก็สั่นในห้องทำงานคุณเดี๋ยวงานเข้าเงินเข้าครับ ประสบความสำเร็จ และโดยเฉพาะวันที่24เนี่ยวันนี้25นะ 24 วันจันทร์ ปัวกูหลิบซิงให้เต็มที่เพราะดวงดาวจะค่อยๆเปลี่ยนเริ่มตั้งแต่วันที่21ไล่มาฟับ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 ดาวจะดีคุณจะไม่มีเรื่องทุกข์ทุกอย่างจะเดินหน้าขับเคลื่อน นะครับพฤหัสก็เริ่มเดินตั้งแต่19มาเรื่อยฟับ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 21 22 23 24ไล่มา ดวงดาวต่างๆเริ่มมีความสุข นะวันจันทร์ที่24ล้างสวยให้เรียบร้อยล้างก่อนนะ พอเสร็จแล้วปุ๊บ อบบ้านด้วยควันธูปอันเป็นมงคล ธูปคุณเนี่ยก็จะเอามากำใหญ่ๆอธิษฐานจะสวดอะไรก็ว่าไป ก็เรียกอบควันธูป คุณก็กะเวลาเอาธูปคุณกี่นาที นะคุณก็ไปหาที่ แก้วหรือชามใส่ข้าวสารไหมใส่ข้าวสาร5ถ้วย ปัก นะก็ไปวางไว้กลางบ้าน วางหน้าบ้านวางหลังบ้านวางซ้ายของบ้าน วางขวาของบ้าน อบควันธูปแล้วปิดรอเวลา นะเหมือนบ้านใหม่ครับ <laughs> แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเกิดความเป็นมงคลโชคลาภและความสำเร็จ นะหลายคนที่ติดขัดดิวแล้วไม่เสร็จสักทีนึง มีปัญหา บางคนสั่งสินค้า ไปแล้วยังไม่ได้เงินก็มีอะไรงี้นะ แล้วคุณนั่นไปทำไม ใช่ไหมอาจารย์เคยบอกแล้วเงินต้องมาครับเงินมาเสร็จปุ๊บค่อยส่งครับ เพราะหนูเคยโดนมาแล้ว หนู มาหา ถึงได้บอกไงเฮ้ยเงินมาของไปจำไว้นะเงินมาของไป นะครับไม่ใช่ว่าเงินยังไม่มาของไปนี่คุณโอ้โห ขนาดของหนูโดนไป2รอบ2ตั๋วเกือบล้านครับ สุดเลยงี้ นะ อันนี้เพราะฉะนั้นได้ CMC ใบที่48โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยบรรยากาศสดใส อากาศเป็นใจมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับท่านจะต้องมีความมุมานะต่อไปความเจริญก้าวหน้ารออยู่ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ นะครับก็จะสมหวัง ความรักของท่านเนี่ยจะสำเร็จสมหวังแต่ท่านต้องอย่าเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไป พูดถึงธุรกิจค้าขายท่านในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดี นะครับในเรื่องของ การสมัครงานจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณให้ได้งานทำ พูดถึงในเรื่องของ คะแนนสอบดีมากพูดถึงดวงชะตาสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ สามารถรักษาให้หายได้เป็นปกติโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ ภูมิแพ้ต้องระวังนิดนึง นะครับต้องปฏิบัติตามที่แพทย์บอกนะคุณมีโอกาสหายอยู่แล้ว นะครับ ต่อมามาพูดถึงดวงตามวันเกิดพูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นวันนี้ให้เว้นเหลือง เหลืองไม่ดีครับ สีดีชมพูม่วงส้มแล้วก็สีดำ นะทิศ ที่ดีนะครับ ตะวันตก ตกใจหมด ใครนะ โล เดี๋ยวก่อนฮะ โลได้ยินไหม
อาจารย์
ฮะ
ได้ยินแล้วค่ะ
เออ
อาจารย์พอดี มาเรื่องไอ้กรมที่ดินสงขลาโอ้โห มาติดต่อเขาทีนี้ปรากฏว่าเขาไม่ได้เอาราคาที่เราซื้ออะเขาเอาราคาที่ประเมินกรมที่ดินน่ะมันก็จะแพงอะค่าธรรมเนียมอะ กูจะรอดไหมเนี่ยเวียนหัวเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
อาจารย์
มันคืออะไรอ่ะ
หมายถึงว่าคือตอนเนี้ยต้อมอะกำลังจะมาให้พี่ชายออกโฉนดใหม่อ่ะใช่ไหมคะ
อืม
อันเนี้ยพอโฉนดใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ากรมที่ดินคือต้องซื้อมา620,000เขาไม่ได้เอาราคาที่เราซื้อนะเอาราคาประเมินถ้าราคาประเมินมันสูงอ่ะ
อืม
ก็ต้องเอาราคาประเมินคูณด้วย2.5%แล้วคูณด้วยภาษีอีกคูณด้วยอีกโอ้โหมันเยอะมากเลยนี่ต้อมเลยถามจะต้อมจะรอดไหมเนี่ยโอ้โห
<laughs>
เวียนหัวเลยเนี่ย
อ๋อจะรอดไหมเหรอถาม10 เดี๋ยวก่อนนะ10:50รอดไหม
โอ้ ไม่หมายถึงว่าคือตอนนี้จะส่งเอกสารให้ทางใต้เขาทำแต่ว่ามันต้องใช้เงินเกือบแสนอาจารย์จะรอดไหมกำลังนั่งนึกอยู่เนี่ยโอ้โห จะทำสำเร็จไหมเนี่ย
อืม อ๋อสำเร็จสำเร็จเออระดับคุณต้อมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
โอ้โห แต่อาจารย์บอกว่าต้องไม่เกินเดือนมีนาหรือเมษานะจำไม่ได้นะ
ก็เนี่ยแหละช่วงนี้แหละก็ทำไปยังไงสำเร็จอยู่แล้ว
ต้องรีบทำอ่ะ โอ้โหแล้วมันจะมาซื้อคืนไหมเนี่ยมันโอ้โหปวดหัวเลยอ่ะ
ก็ยึดไปเลยก็ยึดไปเลยถ้ามันไม่นั่นเนี่ยก็ยึดไปเลยก็ไปขายสิ
โอ้ เอาไปขายแม่งเลยอ่ะราคาประเมินเกือบล้านอ่ะโอ้โหตาย
เออ มีผัวเป็นฝรั่งก็ให้ผัวฝรั่งส่งเงินมาช่วยสิ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใครอ่ะผัวใครผัวมัน
เออคุณต้อมคุณ ผัว <laughs> ไม่รู้ผัวใครไม่รู้ <laughs> ใช่ไหมล่ะ
ผัวใคร
ผัวเนี่ย
ต้องยังงงเลยเนี่ย
ก็
โอ้
นั่นไงใครอ่ะไอ้คนนั้นน่ะที่เขามีแฟนเป็นแฟนต่างชาติใช่ไหมล่ะ ลูกหนี้อ่ะ
เออเออนั่นเราไม่รู้ว่ามีจริงหรือโกหกว่าแนวต้องปวดหัวเลยอาจารย์
อ้าว เหรอ <laughs> ไม่
เลยแบบ ไม่คือเงินอะมันมามันต้องหมุนไหมทันอันนี้ต้องคิดว่าต้องทำสำเร็จป่ะเนี่ยโอ้โห
สำเร็จสำเร็จ
ปวดหัวเลย
ก็นี่ไงเดี๋ยวทุกอย่างฟ้าจะเปิดแล้ว
สำเร็จก็ไม่ หลังพฤษภาหรือเมษาเนี่ยฮะ
ทำไม เอาไปตอนนี้ไง เดี๋ยวดาวดีแล้ว เออยังไงมันผ่านได้ผ่านได้21 22 21 ดีครับ 23 24 ก็เริ่มเดินลืมตาหน้าอ้าปาก
ถ้า ประเมินมาถึงล้านนี่ไม่ตายเหรอเนี่ย
ดวงดีดวงดี อืม ผ่านผ่านทำได้ทำได้ของคุณต้อมอ่ะ
ผ่านใช่ไหม
ใช่
โอ้ โอเคถ้าผ่านแล้วได้ไปต่อกำลังหมดแรงเลยเนี่ยเพราะคำนวณตังค์เกือบ80,000แล้วโอ้โหอาจารย์นะต้องไปให้จบนะไม่งั้นมันไม่สำเร็จอ่ะ
เหรอ โอ้ยสบายสบายโธ่ สำเร็จสำเร็จไม่มีปัญหาคุณต้อมรวยอยู่แล้ว
ฮะ โหอาจารย์ นี่ไปบริจาคเลือดนะ จะถูกไอ้ลอตเตอรี่สองใบอ่ะไอ้เลขท้ายอ่ะเป็นลมอ่ะมันก็ได้อ่ะแต่ตัวอื่นเงินยังไม่มาต้อมก็เลยกังวลเนี่ย
ฮะ อ๋อถูกลอตเตอรี่เป็นลมเลยเหรอ
อืม เป็นลมไอ้ถูกแค่สองตัวแค่4,000ไม่ได้ถูกเยอะอะไรอ่ะโหถ้าถูกวันที่หนึ่งไม่คิดมากเลย
<laughs> โอ้ ยเออ เออถูกอยู่แล้วแหละใจเย็นของคุณต้อม
เนี่ย สำเร็จใช่ไหมคะ
ใช่ก็ตอนนี้ดาวพุธอยู่กระดุมพระ อุปสรรคปัญหานำเงินมาให้ก็อันนี้ไงมันเป็นปัญหานานแล้วไง ก็จะนำเงินมาให้ไง
ถ้ามันจะมาซื้อไหมเนี่ยต้อมเองมันอาจารย์ ถ้ามันไม่ซื้อต้อมต้องขายคนอื่นแล้วล่ะ
ก็ขายไปเลยไม่ต้องไป
เออไม่ต้องสนใจแม่งละ
หลายปีแล้วโอ้โหย
แต่ไม่รู้จะมีคนมาซื้อไหมเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนั้นน่ะ
มีคนซื้อมี เออมี
แต่ไม่ใช่มันเหรอคนอื่นป่ะ
แล้วแต่ขายได้แล้วคุณต้อมยอมมาทุกอย่างแล้ว เออ
โอ้
ยอมมาตั้งหลายปีนะ
ต้องสู้ต้องแบบเหนื่อยอ่ะฮะ
ยอมมาตั้งหลายปีนะ
อืม
ถ้ามันไม่ซื้อก็ขายคนอื่นไป
นะ
ก็ให้มันไปอยู่ที่อื่น
อื
<coughs>
ม
อืมก็ลองคุยดู
ต้องไม่คิดว่ากรมที่ดินเขาจะเอาราคาขนาดนี้เนี่ยมานั่งคำนวณน่ะ นึกว่าเอาราคาที่เราประมูลมาไม่ได้เอาราคาประเมิน
เนาะ เอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาไม่ได้เอาราคาประมูลนะประมูลมาต่ำแต่เวลาจ่ายภาษีเอาราคาประเมินนะ
<laughs> อ๋อก็ตามกฎหมายแล้วมั้งใช่ไหม
อืมใช่ใช่ค่ะเขาบอกไม่เกิน2%ของจำนวนที่ประเมิน
อืม
อืม ก็การ
อืม
เดี๋ยวต้องไปต่อเอาให้จบ
เออไป
ยังไงก็ไม่ยอมแพ้แล้ว
สำเร็จผ่านไม่มีปัญหาไปขายแล้วก็ไปขายกาแฟซะเออขายกาแฟได้ได้กาแฟ
อยาก ค่ะ
<laughs> ร้านเสร็จยังอ่ะ
ทีนี้ร้านนั่นแหละอาจารย์แต่ว่าทีนี้ต้อมสงสัยต้อมต้องให้เขาดอกไอเดียที่จะทำหลังคาข้างหลังต้อมต้องใช้เงินมาตรงนี้ก่อนไม่งั้นมันไม่สำเร็จไง
อ๋อ
อ๋อ นั่นแหละโอ้โหแล้วอัดแน่นมาต้องมึนเลยเนี่ยมึนหัวเลยเนี่ยไม่รู้จ่ายเงินแล้ว
อ๋อมันมึนมึนอยู่แล้วเพราะราหูดับอยู่
ใช่ไหม
มันมึนมึนอยู่มองไม่ค่อยมีแสงเดี๋ยวแฉงเดี๋ยวแฉงมาแล้ว
ใช่ใช่
เออ21ไป
21ไหนอะเมษา 21 มีนานี่กำลัง
ใช่ ทำไมไม่ได้พูดนะทำไมชอบพูดไปไกลเหลือเกินเอามีนาสิ
จะ
เออเรา
เหรอคะ
พูดไปไกลทำไม เออหลายคนมาพูดเลยต้องพูดเร็วๆมา
มีนา
เออนี่ไม่ได้พูดนะบอก21นี้ พูดไปสักไกลเลย มีนานี้เออ
มีนาแม่อาจารย์โอเคเขาจะต้องเตรียมแผนต่อก็
ใช่ใช่คนเนี่ยเดือนเนี้ยเดือนมีนาเนี่ย
ปวดหัวเลยอะฮะ
เดือนมีนาเนี่ยแหละ
โอ้ โหแล้วมันมารุมมาตุ้มแบบถ้าไม่ทำมันก็จะไม่จบไง ตายแล้วต้องทำให้สำเร็จอาจารย์
ดาวดาวเออดาว ดาวการเงินเริ่มมีแสงเออ21 21เออ
อืม เหนื่อยจริงอะ
เดี๋ยวหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวหายเหนื่อยแล้ว
โอ้ย เป็นบอก เดี๋ยวหายเหนื่อยคือหลังพฤษภาใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ต้องเอาตอนนี้เอาตอนนี้
อ๋อ อ่า
<laughs> เดี๋ยวเดียว
ได้ได้อาจารย์หลั
ก็ ราศี
งพฤษภาได้ค่ะ
ก็ราศี
ค่ะ
ราศีมังกรไงดาวราหูเป็นการเงินไง ดับอยู่
อื
<laughs> ดับไงเดี๋ยวมีแสงแล้ว
ม อืม
เออ
อืม อืม เดี๋ยวมีแสงแล้วนะ
อืม
อ่า
มีแสงในตัวเอง
โอเค รอมีแสงอาจารย์
อืม
เออเหนื่อย ได้ค่ะ
โอเคนะ
เดี๋ยวจะวางแผนทางการเงินได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ
เออครับครับ
ค่ะค่ะ
อืม ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงไหนแล้ว <laughs> โอ้โหลืมเลย บอกไว้ยัง ทักษะบอกนะ อืม 5 มีนา พฤหัสบดีนะครับ ทิศตะวันตกเป็นโชคลาภ นะเออเอาเมาส์ไม่ติด Driver Error เออเหรอ Driver เหรอ <coughs> ต่อมามาพูดถึงคนเกิดในวันอังคาร คนวันอังคารเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ ถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดคุณก็จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ นะครับนะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธ กลางวันนะคุณจะมีปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับช่องปาก นะ เหงือกและฟันนู่นนี่นั่นร้อนใน ต่างๆต่อมาคนเกิดในวันเสาร์นะถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการ นับถือจากผู้มีอิทธิพลดีในดวงชะตา นะครับเมาส์เอาเมาส์ไม่ติด นะ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสนะเจ้าชะตาจะมีความรู้ความสามารถวิชาการมากขึ้น ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับ นะครับที่ดี คนวันพุธกลางคืน ในเรื่องของความคลั่งไคล้ศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าคุณลองเชื่ออย่างเต็มที่แล้ว นะครับคนอื่นจะมาห้ามก็ได้ยากนะ ของคุณก็จะมีโชคลาภเงินทองนะครับคนวันศุกร์เหนื่อยครับ เหน็ดเหนื่อยมีอุปสรรคนะก็ต้องอดทน ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์ นะถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนวันจันทร์นะ อ๋อมาแล้วนะ นกมาแล้ว อ๋อโอเค อ๋อลูกศิษย์อาจารย์ที่ฟังคลิปนี้สำเร็จทุกอย่างได้เงินทองโอเคนกบอกมาแล้ว อันนี้นะ ในดวงชะตาคนวันจันทร์ต้องระวังปัญหาการถูกหลอกเชื่อคนง่ายตกน้ำตกท่า นะครับตกน้ำตกท่านะ อันนี้ บรรยากาศ สบายสบายมีเสียงนก นี่ธรรมชาตินะจ๊ะ ธรรมชาตินะไม่ใช่เหมือนกับเวลาคุณไปเดินเดินแล้วผ่านเซ็นเซอร์อะไรเงี้ยนะ จี๊ด แล้วเสียงนกออกลำโพงไม่ใช่นะ นี่ธรรมชาติเลยนะ ต่อมามาพูดถึง ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดี วันนี้ดาว โอเคดาวดีไม่เสียครับ มีความสุขสบายสบายยิ้มเข้าไว้นะจะมีโชคและความสำเร็จนะ โอเคต่อมา <coughs> มาพูดถึงตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับ ฟ้า ฤกษ์ยามของจีน วันนี้ 25วันนี้วันของงูนะครับวันงูนะไม่ใช่วันของหมูหมูระวัง งูมีพลังเป็นอย่างดี นะวันนี้ไม่เหมาะกับการฝังศพนะครับหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตียงนอน ห้ามกระทบเตียงนอนนะ แล้วก็เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าเปิดร้านค้าขาย เซ็นสัญญาออกรถ นะโยกย้ายเดินทางตั้งเจ้าที่ตี่จูเอียะ ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศโชคลาภทิศใต้ ช่วงเวลาที่ดีก็คือตี 1ถึงตี 3 9 โมงถึง 11 โมงแล้วก็ บ่าย 3 โมงถึง 1 ทุ่ม สีเสือประจำวันก็คือฟ้าน้ำเงินดำสีโชคลาภก็คือเหลืองน้ำตาล นะครับในดวงชะตานะ โอเคเดี๋ยวต่อมานะ <coughs> พูดถึงคนราศีเมษ คนราศีเมษในชีวิตคุณด้านการงานเนี่ยดีครับ ดาวการงานดีไม่เสีย พุธดวงคุณนะ อุปสรรคนำโชคลาภมาให้ นะคุณมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารอยู่แล้ว ความรักการเงินยังไม่ดีนะครับต่อมาชาวราศีพฤษภ คนพฤษภเนี่ยดาวการงานพระราหูอยู่ราพะ การงานดีมั่นคง นะครับและดวงชะตาคุณในเรื่องของการเงินเนี่ย อิทธิพลดาวพุธปั๊บกระดุมพระไปอยู่ในภพธรรมะ การเงินคุณมีเกณฑ์การลงทุนเรื่องงาน นะ <coughs> แต่คุณจะมีโชคเข้ามาวันนี้จะมีโชคจากสติปัญญาความรู้ของคุณนะ ต่อมาชาวราศีเมถุน คนเมถุนชีวิตคุณด้านการงานเนี่ยต้องระมัดระวังยังไม่ค่อยดีระวังความเสียหายนะครับส่วนด้านการเงินของคุณเนี่ยกระดุมพระมรณะ การเงินเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะวางแผนด้านการเงินให้ดี ต่อมาชาวราศีกรกฎ คนราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาอิทธิพลในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวอังคารเป็นวินาศก็ต้องระวังความเสียหายงานยังไม่ดีความรักไม่ดี การเงินพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองวันนี้จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะหยิบยืมหรือพูดอะไรต่างๆนะเรื่องเงิน ต่อมาคนสิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยตนุมรณะ ให้ระวังปัญหาสุขภาพ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนู่นนี่นั่น นะครับการเงินคุณยังมีรายได้เข้ามาอยู่ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องงานนะครับ ต่อมาชาวราศี กัน <coughs> คนลัคนาราศีกันเนี่ยดวงชะตาของคุณอิทธิพลในเรื่องของ ดาวการงานเป็นอาริ นะมีอุปสรรคการงานต้องระมัดระวังต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณให้ดี ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับคุณมีโอกาสได้เงินอยู่แล้ว ต่อมาชาวราศีตุลคนราศีตุลดวงชะตาคุณการเงินจะประสบความสำเร็จ เพราะอยู่สู่พระ นะครับคือบางคนเนี่ยดาวมาอยู่ตรงเนี้ยบางคนส้มหล่นประสบความสำเร็จ นะถ้าคุณทำธุรกิจต่างๆ กับหุ้นส่วนลูกค้า ถ้าดวงชะตาดีดีไม่มีใครเสียนะยังไงได้เงินครับ แต่ถ้ามันล่าช้ามีอุปสรรคเพราะอิทธิพลของดวงดาวมันดึงอยู่ นะและคนตุลพฤหัสยังเป็นมรณะนี่ก็ดึงส่วนหนึ่ง มันถือว่าก็ดีไม่ค่อยสุดแต่พอพฤษภาไปแล้วอันเนี้ยดวงชะตาดีไม่มีปัญหา นะครับยังไงวันนี้การเงินดีนะ ต่อมาชาวราศีพิจิก คนราศีพิจิกชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับฟ้า อาทิตย์อยู่ปุตตะการ งานนะพูดคุยติดต่อสื่อสารประสบความสำเร็จมีคนช่วย ส่วนการเงินได้เงินครับ การเงินได้เงิน ต่อมาชาวราศีธนูคนธนูการงานมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานโยกย้ายถูกย้ายงาน ส่วนการเงินทำธุรกรรมก็จะผ่านประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวราศีมังกร คนราศีมังกรจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวพระศุกร์ไปอยู่สหัชชะ การงานที่ติดต่อกับคนเยอะๆนู่นนี่นั่นงาน สาธารณประโยชน์ต่างๆนะส่วนการเงินวันนี้ก็จะมีเงินเข้ามาครับ ต่อมาชาวราศีกุมภ์คนกุมดาวการงานวันนี้มีบริวารช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องงาน ความรักคู่ครองช่วยเหลือเรื่องเงิน นะวันนี้ก็ ตืดดาวพุธปุตตะกุมรักบุตรบริวารอยู่ใกล้ชิดกับคุณนะ ต่อมาชาวราศีมีน คนราศีมีนดวงชะตาคุณวันนี้จะมีเงินทองประสบความสำเร็จ นะการงานสมัครงานได้งานดีไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆแต่ความรักยังไม่ค่อยดีนะครับคนราศีมีนนะ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง12ราศี ท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ